นี่นะครับมะเขือเทศเชอรี่นะครับ เดี๋ยวลองกินดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ออกหวานๆนะครับหวานๆแล้วก็ เปรี้ยวนำแล้วก็หวานหวาน หวานนิดหน่อยนะครับ ก็รสชาติ กินทั้งเม็ดเลยครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบ ก็ถือว่าอร่อยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมนะครับช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ by กอไก่ Channel นะครับเมื่อก่อนช่องกอไก่ Channel นะครับปัจจุบันนี้คือช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาดูเห็ดมิวกี้นะครับที่ลงตะกร้าไว้นะครับที่ลงดินด้วยในตะกร้านะครับ กับผักชีนะครับที่โรยไว้นะครับก็ประมาณ1สัปดาห์แล้วนะครับก็จะพามาดูความคืบหน้าของเห็ดมิวกี้นะครับที่ผมลงในตะกร้านะครับ รู้สึกว่าจะเริ่มมีดอกออกมาบ้างแล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยจะพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับดอกออกมาลักษณะการออกดอกของเขานะครับ ก็มาตามดูนะครับ แล้วก็ผักชีนะครับที่โรยไว้มีรากงอกบ้างหรือยังนะครับก็ประมาณ1สัปดาห์แล้วแต่ว่าเราแช่น้ำแค่1คืนนะครับมันก็เลยอาจจะ โตช้าหน่อยนะครับก็ประกอบกับว่า เรา เม็ดที่เก็บมานะครับเป็นเม็ดที่ยังใหม่ๆอยู่นะครับก็เก็บมาจากต้นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะงอกไหมนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะงอกไหมนะครับก็เลย มา เพราะว่าเป็นต้นที่เราเก็บเมล็ดเองนะไม่ได้ซื้อเมล็ดมานะครับก็เลยจะมาลองดูวันนี้นะครับว่า มันจะงอกไหมนะครับสำหรับเม็ดผักชีนะครับส่วนเห็ดมิวกี้นี่ผมเริ่มเห็นมันมี ดินแยกออกมาแล้วก็แตกโผล่ดอกออกมาบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับสำหรับก้อนที่ มันเคยอาจจะมีตะปุ่มตะปำดอกขึ้นมานะครับก็เลย วันนี้ก็เลยจะพามาดูนะครับเห็ดมิวกี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเห็ดมิวกี้ ที่กำลังออกดอกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปตามดูกันนะครับผม ไปเลยครับข้างหลังนี่เองครับผม นี่นะครับเห็ดมิวกี้นะครับเริ่มโผล่ นะครับเริ่มโผล่มา ตัวนี้ก็น่าจะเป็นก้อนที่ นะครับกำลังดอกเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มโผล่ดินออกมาบ้างส่วนหนึ่งนะครับนี่ตะกร้า ก็มีประมาณ 3-4 ตะกร้านะครับที่เริ่มมี ตัวดอกโพนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ เป็นดอกที่ เขาอัดอั้นที่จะออกดอกอยู่แล้วนะครับ แต่พอดีเราเอามาลงดินนะครับ มันก็เลย ได้รับความชื้นนะครับ ก็เลยเริ่มโผล่ออกมานะครับ ก็มีนิดหน่อยนะครับ ส่วนเม็ดผักชีนะครับ ผมก็เริ่มมีเห็นมีรากมีอะไรโผล่ มีรากงอกบ้างส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับก็รอยแตก เริ่มมีรอยแตกนี่นะครับ เดี๋ยวดอกเห็ดก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ประมาณ1 สัปดาห์เองนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ร้อนนะครับ อากาศร้อนเห็ดมันก็เลยพร้อมที่จะออกดอกอยู่แล้วนะครับ ก็ ส่วนเม็ดผักชีนะครับ ก็ยัง เริ่มมีนะครับ อาจจะโรยไม่เยอะนะครับ อาจจะมีแค่ให้เห็นว่า มียอดมีอะไรมีรากนะครับนี่นะครับเม็ดผักชี นี่นะครับ ก็ เป็นเม็ดที่ผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เม็ดผักชีที่ผม โรยไว้นะครับตัว บางเม็ดก็นี่นะครับ ก็ไม่ได้โรยดินทับนะครับแค่โรยเม็ดแห้งๆแล้วก็ฟางคลุมไว้ นะครับ ก็ บางเม็ดก็งอกครับบางเม็ดก็ยังไม่เห็นงอก นี่นะครับเม็ดผักชี ก็ไม่ได้โรยเยอะนะครับโรยบางๆนะครับครับหยิบมือนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ แสดงว่าต้นพันธุ์ที่เก็บมาก็ยังใช้ได้นะครับเพิ่งเก็บมาใหม่ๆเองนะครับ ก็อย่างเงี้ย เริ่มมีแตกแต่ไม่ได้โรยทีเนาะ โรยห่างๆนะครับ ก็ หลายเม็ด ก็ต้องรอดูนะครับว่า เห็ดกับผักนะครับ จะเกิดร่วมกันได้ไหมนะครับก็คอยติดตามกันดูนะครับ วันนี้ก็ถือว่า ได้เจอดอกเห็ด โผล่ขึ้นมานะครับโผล่ขึ้นมา แล้วนะครับ ผมก็รดน้ำทุกวันนะครับ ประมาณ ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับ เพราะว่ากลางวันนี้ก็ ไม่ค่อยได้รดเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็เย็นนะครับพอให้ฟางเขามี ความชื้นนะครับ ความชื้นแล้วก็ทำให้เมล็ดผักชีงอกนะครับ ผมก็ได้ใช้สแลนนะครับ จากแปลงผักเก่าที่ผมเจาะรูๆไว้นี่นะครับ มาล้อมส่วนหลังคาผมก็ได้เพิ่มสแลนเข้าไปคลุม ที่เศษสแลนนะครับ ก็ได้คลุม ไปเพื่อพรางแสงให้เขาอีกเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดค่อนข้างจะจ้ามากนะครับ ร้อนจัดแล้วก็จ้า นะครับ ก็เลย ลายรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ในการจัดการ เป็นหลังคาพลาสติกนะครับเพราะว่าพรางด้วยสแลนนะครับ2ชั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าช่วยในการบังพรางแสงได้นะครับ ไม่ให้ความชื้นเขาระเหยเร็วเกินไปนะครับสำหรับเห็ดมิวกี้ จริงๆถ้ามีโรงเรือนมิดชิดนะครับ ก็ควรที่จะเอาไปเลี้ยงในโรงเรือนมิดชิดนะครับ เพราะว่า มันก็มีทั้งพวกหอยทากอะไรก็ต้องคอยมาคอยดูคอยระวังนะครับ เพราะว่ายิ่งเพาะในพื้นที่ อย่างนี้นะครับ ติดกับดินอย่างนี้นะครับ หอยทาก สามารถขึ้นมานะครับ เวลามีดอกเห็ดมีอะไรเขาอาจจะมา กินดอกเห็ดของเราได้นะครับ แต่ผมก็จะ ดูว่ามันจะ สามารถหลุดพ้นสายตาของเขาได้ไหมนะครับ แต่ก็คือว่า ยังไม่รู้ว่าดอกมันจะ โตได้แค่ไหนและก็สวยได้แค่ไหนนะครับ ก็ต้องมาคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเร็วนะครับ ประมาณสัปดาห์เดียวเองนะครับสำหรับ ดอกเห็ดมิวกี้นะครับ เริ่มมีโผล่มาประมาณ 4-5 ตะกร้านะครับ ก็ เดี๋ยวมาคอยดูตอนดอกโตๆนะครับ ว่ามันจะโตได้แค่ไหนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่า สำหรับการเพาะแบบนี้ก็มันก็น่าจะได้ผลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงไก่รบกวนบ้างนะครับ เพราะว่า เพิ่งให้อาหารเขานะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มไข่แล้วนะครับสำหรับตอนเช้านี้นะครับ ครับก็มาดูนะครับไก่นะครับ ไก่ไข่นะครับที่ ทำรังไข่ไว้ ตอนนี้ก็เริ่มไข่ตอนเช้านะครับ เริ่มไข่แล้ว เริ่มหาที่ไข่กันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงกว่าๆนะครับ ก็ พอกินอาหารเสร็จเขาก็เริ่มจะมาวางไข่กันนะครับ ก็หาที่วางไข่กันนะครับ ผมก็ได้ทำรังไข่ไว้ในหลังเล้าตรงนี้นะครับ เป็นยาวๆไป แต่ว่าส่วนมากเขาจะไปไข่ที่รังเก่านะครับ รังเก่าก็คือ เล้าเก่านะครับ ตรงนี้ก็ พยายามจะให้เขามาไข่ตรงนี้นะครับเพราะผมทำ ที่เก็บไข่ไว้ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ของเราของผมนะครับ นี่ค่ะเริ่ม ยังไม่มีไข่มากนะครับ ก็เช้าๆอยู่เนาะ ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับเพิ่งไข่ใหม่ๆเลยนะครับ ไข่ใหม่ๆ ก็จะมี เยื่อหุ้มนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงมีเยื่อหุ้มอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนกับเพิ่งไข่ออกมา แล้วก็มีเยื่อหุ้ม เยื่อหุ้มก็จะเป็นน้ำๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือแสดงว่า เพิ่งไข่ใหม่ๆเลยนะครับ ก็เริ่มมาทยอยขึ้นมาเตรียมที่จะหา ที่ไข่นะครับ สำหรับไข่ของเรา ไข่เลยครับไข่เลย เต็มที่ครับ มันเป็นเมือกๆมันก็จะมาจิกกินดูดกินนะครับ สำหรับไก่ไข่ โอเคปล่อยให้เขาไข่ดีกว่านะครับอย่าไม่รบกวนเขานะครับประมาณสัก10 โมงถึงจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับให้เขา ไข่จำนวน เยอะๆ <coughs> นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ได้ปิดข้างหลังไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ ไก่ไข่ของเรานะครับ มาดูแปลงแหนแดงกันบ้างนะครับ เมื่อวันนั้นนะครับผมได้มาทำ พางสแลนให้เขานะครับก็ทำแบบง่ายๆนะครับขึงเชือกแล้วก็พาง แบบง่ายๆนะครับขึงเชือก3เส้นแล้วก็มัดสแลนพางนะครับตัวสแลนตัวนี้เป็นสแลนที่ผม ใช้ในการทำแปลงผักนะครับก็เหลือๆนะครับก็เอามาคลุม ตัวแหนแดงก็รู้สึกว่าจะเริ่มมีสีเขียวขึ้นมา มีสีเขียวขึ้นมานะครับผมก็คิดว่ามันแดดร้อนเกินไปนะครับทำให้น้ำที่อยู่ตรงนี้มันร้อนเกินไปนะครับ แหนแดงก็เลยปรับเป็นสีแดงนะครับแต่ที่นี้พอมันมีร่มเงาบ้างนะครับน้ำไม่ร้อนนะครับ จากสีแดงนะครับก็เกิดรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเกิดรุ่นใหม่ขึ้นมาก็เป็นสีเขียวนะครับ ก็ ถือว่าการพรางแสงสแลนนะครับช่วยให้ แหนแดงกลายเป็นสีเขียวได้นะครับก็พิสูจน์ ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนข้าวโพดนะครับก็เริ่มเป็นฝักแล้วนะครับ เป็นฝัก นี่ก็ฝักใหญ่พอสมควรนะครับเทียบกับ ต้นสมบูรณ์ก็จะได้ฝักใหญ่นะครับ เพราะว่าน้ำเรา เหมือนกับลดทุกวันนะครับ ลดทุกวันตอนนี้ก็ ดอกร่วงลงมาเกสรร่วงลงมาเต็มเลยนะครับสำหรับข้าวโพด ปลูกไว้ไม่กี่ต้นเองนะครับ นี่นะครับข้าวโพด ก็มีผึ้งมีอะไรมา ทั้งผึ้งทั้งชันโรงนะครับมา ต้นนี้ไม่สมบูรณ์นะครับต้นเล็กๆนะครับแต่ก็ติดฝักเพราะว่าลมพัดล้มนะครับ ก็มีทั้งผึ้งมีทั้งชันโรงนะครับมา ตอมดอกนะครับตอนนี้ก็ประมาณเกือบ8 โมงแล้วนะครับก็ 8 โมงแล้วนะครับ ก็ มาดู นะครับ ทั้งผึ้งทั้งชันโรงนะครับ ผมก็อยากเลี้ยงชันโรงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ยังหารังไม่ได้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่รู้ว่ารังเขาอยู่ตรงไหนนะครับ แต่รัศมี ไม่เกิน 300 เมตรนะครับ ก็เขาจะมาหากินตามพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็อยากเลี้ยงไว้สัก ทดลองดูเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เพราะว่าเห็นว่ามีประโยชน์มากนะครับสำหรับผึ้งชันโรงผึ้งจิ๋วนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้ง ไม่รู้ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ไก่ก็ยังกินอาหารอยู่นะครับ ให้อาหารไว้ก็ยัง พากันกินอาหารอยู่ แล้วก็บางส่วนก็ไปหาที่ไข่นะครับ พร้อมไข่แล้วก็ไปหาที่ไข่ นะครับ มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเชอรี่นะครับ ลูกไม่ใหญ่มาก นะครับ ก็ กินก็ออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ ก็ เหมือนกับกินเล่นนะครับ ใครที่ชื่นชอบมะเขือเทศนะครับ ก็เอาไป ทำสลัดทำอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ อันนี้ก็ปลูกไว้ทดลองปลูกไว้นะครับ ได้กินได้เลย ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ เอาไปขายที่ตลาดก็ รู้สึกว่าแม่บ้านจะเอาไปขายได้ ถุงละ10 บาท10 บาทก็ได้ขายอยู่นะครับ แต่ว่า ต้นนี้ก็ต้นเดียวนะครับนี่ต้นเดียวแผ่ออกมานะครับ นี่นะครับมะเขือเทศเชอรี่นะครับ เดี๋ยวลองกินดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ออกหวานๆนะครับหวานๆแล้วก็ เปรี้ยวนำแล้วก็หวานหวาน หวานนิดหน่อยนะครับ ก็รสชาติ กินทั้งเม็ดเลยครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบ ก็ถือว่าอร่อยนะครับ อันนี้มะระนะครับมะระขี้นก ก็ปลูกไว้นะครับทดลองปลูกไว้ว่า เป็นไงนะครับ ลูกเท่านี้ก็น่าจะพอเก็บแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ กินสดๆก็ไม่ค่อยขมเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะขมมากนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ถือว่าขมเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ามะเขือเทศนี่ จะอร่อยดีนะครับ อร่อย กินสดๆนะครับ ปลอดภัยไร้สารพิษ สำหรับมะเขือเทศ ของผมนะครับ ปลูกเองกินเองครับ ไม่ใช่นักเลงนะครับก็ปลูกเองกินเอง ก็อร่อยดีนะครับ เริ่มออกไข่ก็เริ่มจากร้องนะครับ กระตากนะครับ เป็น นิสัยของเขานะครับ ไก่สำหรับไก่ที่เลี้ยงนะครับ ก็ตัวไหนที่ ออกไข่หรือว่า มีอะไรแบบ แปลกๆหน่อยเขาก็จะกระ โตกระตากนะครับ มะเขือเทศ กินสดนะครับ ขอโทษครับ <laughs> อร่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ลาไปด้วยเสียงไก่กระตากนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ